ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเราทาวเวลไทยแลนด์สวัสดีครับพบกับทาวเว l ไทยแลนด์กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้นโปรติดตามรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีข้อมูลนะครับการเที่ยวนาราธิวาสหดืหอนจะเอาชายแดนใต้น่าไปเหยือนสักครั้ง อิเทอรอนาริวาครับจังหวัดชายแดนใต้แห่งสยามหลากหลายด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งธรรมชาติสถาปัตยกรรมหรือวิถีชีวิตอันเรียบง,ง่ายครับรอให้เรานักเดินทางออกไปเก็บเกี่ยวและค้นพบสนเสน่หดด้วยตนเองเมื่อใดก็ตารับที่เอ่ยถึงจัดนาราทิวาน้อยคนนักที่จะมีโอกาสเดินทางไปชมความรู้จักหนึ่งในจังหวัดปลายด้านขวาของไทยแห่งนี้เพื่อปัจจัยอื่นๆครับที่อาจเข้ามาเป็นอุปสรรคจึงทาให้หลายคนไม่รู้ว่านาราธิวามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายด้วยเสน่ห์ทางธรรมชาติวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรม และผู้คนที่พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวอยู่ทุกเมื่อนะครับข้อแนะนาเล็กๆน้อยๆนะครับสถาก,การณ์ท่องเที่ยวในนาทีวา่าการเดินทางสูจ่จังหวัดนาทีวา่านักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้หลายวิธีนะครับทางรถไฟรถทัวร์วิธีนี้ค่อนขา้างใช้เวลานานนะครับแต่สำหรับใครๆที่ชอบความรวดเร็วและอยากประหยัดเวลาก็ได้นําให้เรื่มเดินทางด้วยเครื่องบินโดยจากสานามบินก็มีรถโดยสารให้บริการส่งไปยังอำเภอหลักๆได้แก่อำเภอเมืองอำเภอตักใบและอำเภอสวนปลกเป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวหลักส่วนใหญ่เป็นนินยมของนักท่องเที่ยวมักอยู่ในตัวอำเภอเมืองอำเภอสุขีรินอำเภอตักใบและอำเภอสุไหกโกลกหากไปไม่ได้นะครับการไปเที่ยวที่นัทีว่าควรติดต่อกับเจ้าถิ่นให้เป็นผู้นาเที่ยวเลยจะดีที่สุดเพราะอย่างน้อยๆอยเขาก็ชินเส้นทางมากกว่าเรานะครับแถมเพิ่มความปลุ่นใจมากกว่าเดิมเป็นข้าตัวหรือบางครั้งที่พักเราทําการจองก็มีบริการพาท่องเที่ยวเที่ยวด้วยนะครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกับที่พักโดยตรงดูนะครับ หรือแล้วแต่ความสะดวกของแต่และบุคคลในการไปเที่ยวนะครับหรือจะชิลหรือจะเที่ยวเองอยังไงก็คือเราแนะนําการสอดสาอทางเจ้าถิ่นดูก่อนนะครับเบื mm ้อ hmm. งต้น 1. มสัสยิดวาดิลกูเซนหรือตตมัสยิดตาโลมาเนตั้งที่บ้านตาโลมาเนความดงาสนานที่แห่งนี้นนคือนั่นคือสถานบัิกรารันโดดเด่น มีลักษณะเป็นอาคารไม้แต่เคียนทั้งหลังผสมผสานกับศิลปะไทยจีนและมาลายูสวยงามและมีเอกลักษณ์ครับอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมผ่านกาลเวลาร่วม300ปีทางนี้นะักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมได้เพียงภายนอกเท่านั้นครับการชมด้านในจะเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากโต๊ะอิมานในประกาบุมาเสเกาะสอ 2. พระพุทธทัศินมิ่งมงคลตั้งอยู่บริเวณพุทธอุทยานเขากงมองไปเบื้องหน้าครับจะเห็นพระพุทธรูปตั้งเด่นสีทองอลัง ปริสถานในปางปฐมเทศนาคสมาธิย์เพชรอยู่บนยอดนะครับทั้งยังเป็นพระพุทธรูปที่งดงามและใหญ่ที่สุดในภาคใต้ตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเหล่าบรรดาพทุทธสนิทกนชนทั้งหลายนันนดในภาคใต้ครับของสายามด้วยนอกจากนี้ในบริเวณเดียวกันมีเจดีสิริมหามายา,า,าพระใดชบริสถานพระพรมบนยอดสุขบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนได้เข้ากับไหวเพื่อความเบิกสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว สาหาดนาราทั์ใครว่านัาทีว่าครับไม่มีชายหาดสวยๆให้เที่ยวบอกเลยว่าคิดผิดสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไยหาความสวยงามของผืนทรายและท้องทะเลแนะนำว่าให้มาเที่ยวที่หาดนาราทั์ครับแนวสดที่ทอดยาวเรียงตามแนวชายหาดแต่และขีดกานของใบสะบัดฟิวตามแนวลมเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการพักผ่อนครับ,รบโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเย็นๆผู้คนจะทยอยกันออกมาเดินเล่นนะครับ่อนริมหาดรวมถึงยังมีอาหารทะเลสดไว้คอยบริการแฮปปี้ชิวๆเลยครับ 4. รทยานเแห่งชาติอาวมะนาวเขาตันหยงดึงในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติหน้าที่อหวันานารยวัฒครับเพิ่มเพินกับการเที่ยวชมระบบนิเวศที่หลากหลายทั้งชายทะเลเนินเขาสูงพื้นที่ป่าสงวนป่าผู้และมีอาณาเขตติดต่อกับภาตํำหนักพักสินห์ภาชดิเวทนะครับทำให้สภาพธรรมชาติวิถีชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์หลากหลาย มีการค้นพบต้นมะนาวผีที่มีขนาดใหญ่และสวยงามมากรวมถึงสัตว์ป่าหายากหลายชนิดมองยางยิ่งสหรับิขอท้องเท่ยวสายธรรมชาติและรักธรรมชาติโดยแท้จริงอ่าผ่านับดาวเต็มอิ่มกับธรรมชาติท่ามกลางภูเขาและป่าไมา้เขียวชอุ่มถ้าวันโชคดีคุณจะได้เจอกับทะเลหมอกขาวโพลนไหลยอ้อยอิ่งลอยคุมทิวเขาสูงครับลองสูดหายใจเข้าไปทีหนึ่งนะครับรู้สึกความบรุทสึ์ของอากาศ หล่านี้เป็นมวลเส่ห์ครับตาตืงนประทับใจแก่สายนางต่องเที่ยวมากต่อมากนะครับมีห่วงยามอาทิตย์ขึ้นและตกดินต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์แห่งความสวยงามที่พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว6เกนธุ์สัาวสป่าฮาลาบาราแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติประกอบด้วยคือป่าสองืนคือป่าฮาลาในเขตพื้นที่อำเภอเบตงตรังจวนยะลาและอำเภอจริญนะ จังหวัดน่านทว่าและป่าบาราครับในเขตพื้นที่อำเภอแหวงอําเภอสุขีลินจังหวัดน่านทว่าแต่ส่วนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสธรรมชาติและจะเป็นป่าบาราเท่านั้นนะครับภายในพื้นที่เป็นถึงป่าอุรมสบูร์ั้งพันไม้และสัตว์ป่าหายากลาชนิตเช่นช้างกระทิงหมูป่าชนิดดำใหญ่ลนนกเนื้อเป็นต้นที่นี่จึงเป็นห้องเรียนรูธรรมชาติจัดอีครับที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเจ น้ำตกปาโจอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อของโจตอะไรที่ว่าครับตั้งอยูท่ที่ที่บ้านปาโจและเป็นส่วนหนึ่งของทุทดานแห่งชาติบูโดสุไหปาดีนอกเหนือนไปจากบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่จะช่วยทําให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายและหายใจได้อย่างเพ็มพปอดแล้วนั่นคือความสวยงามของตัวน้ําตกปาโจครับน้ําตกขนาดใหญ่และสวยงามแต่ยังมีน้ําตลอดทั้งปีครับแต่ในช่วงหน้าแล้งน้ําอาจจะต้องค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งดังนั้นจ้าจะประเทศต้องกัด เวลาให้ดีๆครับมีทั้งหมด4ชั้นส่วนใหญ่จะนิยมชิ้นชมความสวยงามอยู่ในเวชั้น1ครับเพราะคุณจะได้เห็นม่านน้ำที่ไหลตกมาตามแรงโน้มถ่วงลง,ลงสู่แอ่งน้ำใหญ่อย่างน่าประทับใจ 8. น้ำตกชีโปหนึ่งในจุดท่องเที่ยวน่าสนใจครับน้ำตกชีโปเป็นน้ำตกขนาดใหญ่มีทั้งหมด7ชั้นเสียงลือเสียงเล่าอ้าง,างว่าชั้นที่7เป็นชั้นที่สวยงามที่สุด มอขคือไปด้านบนนะักท่องเที่ยวจะได้เห็นประจกักษ์ต่อสายตาด้วยตนเองกับใส่น้ำแหกกว้างกลายเป็นม่านน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ตามอธิยาสัยครับแต่ต้องไม่ประมาทนะครับในเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วยเราจะเล่นเดินชมธรรมชาติเพลินๆก็ประทับใจบอีกแบบ 9. วัดชนรทาราสิงเหนะครับวัดชนรทาราสิงเหืหือวัดพิธาแผ่นดินไทย วัดเก่าแก่สร้างขึ้นในรัชกาลที่4ครับจุดเด่นความสวยงามอยู่ที่สระปัตยากรรมที่ผสมผสานความเป็นพุทธมุสลิมและจีนเอาไว้อย่างเอกลักและลงตัวไม่เพียงเท่านี้ครับหากแต่บรรยากาศโดยรอบวัดติดริมน้ำครับยิ่งทําให้สถานที่แห่งนี้ดูผ่อนคลายั้งยังเป็นจุดศูนย์รวมและยึดเหนี่ยงจิตใจของชาวไทยพุทธอีกด,ด้วยตลอดจนการเยี่ยมชมพะพาที่ประทับในรัชกาลที่6เมื่อคระเสด็จประพาสวัดชาลธาราสิงเหนะครับและได้สร้าง พพารลิมแม่น้ําตักใบเป็นที่ประทับซึ่งทางวัดจะรักษาไว้ในสภาพบุรม์ที่สมบูรณ์1ิสะพานคอยร้อยปีเกาะยาวสะพานไม้ที่ทอดตัวเป็นแนวยาวข้ามผ่านแม่น้ําตักใบจากแผ่นดินใหญ่ไปสู่เกาะยาวมีลักษณะเป็นเกาะติดกับทะเ,ทเลเหมาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับการพักผ่อนเพราะคุณจะได้สึกซับบรรยากาศความชิลหาดทรายเรียบเนียนเพื่อเพลินกับวิวเบื้องหน้าอันไกลโพ้นหากแต่ความชิลก็จะมี ความงามซ่อนอยู่ให้เห็นนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะยังคงประกอบอาชีพดั้งเดิมซึ่งส่วนใหญ่ทำอาชีพประมองและสวนมะพร้าวเป็นหลักใครที่อยากซึมซับความรับรับรู้วิถีธรรมชาติและชาวบ้านอย่างเท็ดสิงก็ลองไปมาดูนะครับครับก็ลองไปเที่ยวจังหวัดอันธรริยบ้านดูกันดูนะครับยังมีข้อคอมเมนต์ี่ชมอยู่ค่ะไม่ได้ครับ,บก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดค,คลิปใหม่ๆโปรดกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ